เอามาได้พี่น้องไอ้มากินข้าวกินน้ำนำกันยามแรงๆข้าวเช้าข้าวเที่ยงอยู่น้ำกันเลยข้าวแรงอยู่นี่
สีมือยังบ่ตกเลยสีมือเนาะ
ฮะ
สีมือยังบ่ตกแบบเก่าเนาะ
อื
อืม
ม
อร่อย แซ่บ
ผัก
เห็นอ้ายนี่เรากิน พอดี สาม ห้าสิบจานบ่เรากิน เบิด
ไป
ให้คนไทยเนาะ อ้าคนนี้เลย
ข้าวเหนียวโพดว่าไม่ตู้เฮ็ด
โอ้
หนึ่งไอสุดๆมาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อมามามา
อืม
กินของกันกับบอดี้สองคน เฮ็ดหยังบ่าวนะ
เอาละพัก
พักไปใส่หยัง
ก้อยก้อยเนื้อก่อน
ก้อยเนื้อ
ก้อยเนื้อนะ
คือหู้แท้ว่าสิมานะคือหู้จักแท้ๆอัน
ปีใหม่มาข่อยก็เลยมาเลยก็เลยมาต้อนอยู่แล้วว่าอ่านว่าเจ้าสิชื่อแนวมาคงสิมีแนวก้อยเนื้อก็อย่างแท้หรอก
เออเพิ่นสิว่าโดยหาแต่มาไม่ตู้เอ้ย โดยมึงเนี่ยอาจารย์ พักอันว่าใบยะนางข่อยปลูกไว้แต่โดนแล้วตะกี้มันบ่ใหญ่เพราะว่า อ่างัวกัดตะกี้นะ
โอ้
มันเริ่มสิใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ยใบ
เออเดี๋ยวนะมันเครือจำนวนเนาะ
โดยข่อยปลูกไว้
มันขึ้นแล้วว่าเริ่มแล้วตอนนี้บ่พอเล็ดมันทางหนักยอดมัน
โดยมันขึ้นก่อน
อืม ในหนูเรื่อยมาเรื่อยแล้วก็โยนหนึ่งเหียนได้ก็เราอยู่
บ่
อืม
เด็ดใส่หนึ่งหนูว่าติเอาสบายดีเด้อบ่าวเด้อ
สบายดี
โดยโดย เอาแม่นี่นี่ไปใช่น่ะ
จักเลย
เอา
ข่อยมาบ่เห็นเรา
บ่เห็นบ่
บ่
หาแต่จอดรถพี่น้องเอ้ยฮะบ่รีเพิ่นนั่นว่า
หอมบัวเพิ่นก็งามเนาะเพราะหอมน้อยหอมธรรมชาติเลยเนาะบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยเนาะ
บ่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 ได้ใช้พุ่นใช้ปุ๋ยเลยอันนี้ก็ไม่ตู้ บ่บ่ เออเล็ดอันดกเอารถมาลกเอารถ
ข่อยมาอยู่ดิ
เอามาอยู่บ่
มาอยู่
เอามากะตัวนี้ก็ ลกเอาคือกันไปกินกับลาบแซ่บๆจักบาท เอาบ่ต้องเอานี่มันเด้อยุมบ่นะหม่องมันนานะ
บ่มันก็มันก็เปลืองหลายเนาะ
โดย
มันก็บ่ได้กินเทื่อแล้ว
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ ตัดภาพมาบัดนี้ก็ ฮอดบ้านฮอดซองฮอดเฮือนฮอดซานเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยอ่าจังได๋ก็ กราบสบายดีปีใหม่ล่วงหน้าเด้อพี่น้องเด้อเบิดสุขุสุคนมื้อนี้วันที่สามสิบเดินทางลงมาก่อนพี่น้องเอ้ยมานี่แหละอยู่กับครอบกับครัวอ่าปีใหม่
ปีใหม่
นะบ่าวเนาะ
แม่น
พอดีว่าอ้ายใหญ่ใจะดีเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นอ่าก็อ้ายฮักลุงนี่แหละอ้ายแล้วก็มีความเมตตาต่อลุงเฮิมแล้วก็หลายคนหลายคนบอลี่นำแน่พี่น้องเนาะอ้ายแล้วก็ชดซอยบอลี่เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำก็มีแต่อ้ายแล้วนี่แหละพี่น้องเอ้ย
แม่น
อ่าก็ถือว่าเป็นอ้ายฮักผู้หนึ่งนั่นแหละซำอ่าพอคนที่สองพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยว่าสิไงซะอ้ายแล้วก็โอ้ยสดซอยตลอดนะพี่น้องเอ้ยว่าแต่น้องนุ่งอ่าขาดตกปกพร่องหยังอ้ายแล้วก็โทรมาให้กำลังแรงใจอ่าส่งเงินส่งอ่าปัจจัยมาให้พอได้ในการเดินทางเนาะบ่าวเนาะ
แม่น
เพิ่นก็ได้ส่งมาให้ลุงเฮิมพี่น้องเอ้ยพอได้เห็นว่าซื้อขนมเมื่อต้นลูกต้นหลานมาซั่นว่าเมื่อต้นนี่นี่เฮ็ดอยู่ในกินน้ำโดยฮะก็เลยพี่น้องเอ้ยคิดยังบ่ออกบ่เข้านี่แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะซื้อซีนนี่แหล้วมาลาบเนาะบ่าวเนาะ
แม่น
ล่างบอลี่เพิ่นล่างเมื่อกี้นี่พี่น้องเอ้ยป๊าดโตบ่าวเขาซื้อมาสองโลนะต้องล่างก่อนให้มันสะอาดก่อนนะบ่าวเนาะ
ล้างก่อนก็ได้
โดยล่างแล้วแหล้วมัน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 มาไก่พี่น้องเอ้ยมาแต่ผู้พลานหมดเออเทน้ำใส่ก็พอแล้วโดยเพื่อนชานกับมิจิลีอยู่อันลงมาก็บ่ได้บอกได้แม่น้องนี่นี่บ่ได้บอกเราได้บ่าวเอ้ยนี่นะ
เออ
เจ้าลอยไปหาผู้บ่าวบ่จักบ่บ่าวบ่
โอ้ยบ่แม่นดอกเนี่ยปีใหม่เนาะเพิ่นก็อยากไปเล่นเฮือนพี่เฮือนน้องไปจักแหละหรือเฮือนแม่ชุลุลีพุ่นบ่จักเนี่ย
ยันว่าไปเฮือนแม่ยุรีเมื่อกี้ผ่านมาคือมิดชะม้อยอยู่
อยู่พุ่นเดี๋ยวเพิ่นเพิ่นอ่านบ่เพิ่นสิอยู่พุ่นมื้อนั้นเพิ่นก็ยังว่าอยู่พุ่น
แม่นบ่
เออ
เอ
เออว่ะอยู่
อ โดย
พี่อยู่เฮือนแม่อยู่ดีพี่แหละว่ะ
โดยคำแพงเฮือนนี่อันมาเสายังบ่ทันได้มาพี่น้องเอ้ยยังบ่ทันได้เฮ็ดหยังดอก
เออสามเสา
แช่น้ำไว้ก่อนได้เบาไว้นั่นน่ะมาล้างตัวนี้พี่นะล้างอันนี้เอาสิ้นไป
เสาท่านได้
นี่พี่
มาเพิ่นน่ะ
โดยนี่ล้างสิ้นคักๆล้างให้มันนี่คักๆแม่นี่นี่จักเพิ่นได้กินหยังมื้อนี่บ่รู้ว่าเพิ่นเฮ็ดหยังกินมื้อนี่
โอ้เพิ่นก็มีอันน่ะเฮ็ดเข็มเฮ็ดหยังอยู่เด้นี่น่ะ
บ่
เห็นเห็นว่าเศษมันเฮ็ดเข็มนี่
<laughs>
ว่าโทษเพิ่นไปกินกับลูก
ซื้อซีนมาสองกิโลพี่น้องเอ้ยสองแสนห้าโลหนึ่งแสนเศร้า
เพิ่นพัด
ถ้ามันเกินมาหน่อยนึงพี่น้องเนาะ
พัดเฮ็ดเข็มนี่เนาะ
โดยบ่ได้ไปใส่เบาๆเจ้าน่ะ
บ่ได้ไปไส
อ่าหน้าตาคือซื่นบานแท้ปีใหม่นี่บ่
โอ้จังบ้าเนี่ย
ฮะ
จังบ้าเนี่ยเพิ่นก็ได้
เจ้าสิได้ลูกได้เมียบ่จักอันนี้บ่
โอ้
ฮะ
ปีใหม่ตกปีนี้ยังมายังยังคิดย้านว่ะ
ย่านยังไงน่ะ
คิดย้านมันยิงมาย่าแหละ
โอ
คิดย้านผู้เสกผู้สาวเลยแหละมันบ่กล้าสิบอกนำเขาได้มันบ่
้ บ่คือดอกเจ้าน่ะ
มันบ่มันบ่ชงเลย
โดย
มันบ่ชงมันบ่มีติดธงปานใดนะ
โดย เพิ่นล่มใหม่ๆได้บ่าวเอ้ยนี่น่ะ
นี่บ่
โดย
โอ้
เพิ่นล่มน่ะเพิ่นนั่นว่านี่เฮาซื้อมาแม่น
งัวเผาควายบ่
งัวงัว
อืม
เขาก็บ่ได้ถามเราว่างัวหรือควายแต่ว่าน่าจะเป็นงัวแหละพี่น้องเอ้ย
ควายเลย
แม่นแม่นแม่นควายบ่
แม่น
สิ่งควายมันต้องดำกว่านี้นะบ่าว
บ่ ดิ
แม่นบ่
แม่นนี่นะ
กันแท้นาเนาะ
แม่น ปีใหม่โอ้เนาะเจ้าก็ปีใหม่ก็ซื้อมา
โดย
กินแบบนี้เนาะเจ้าก็เนาะ
โดย
โอ้
ลาบเลือดได้บ่นี่ได้ได้เลือดมานำนะแม่เราอันว่าเอาเลือดไว้ให้ยำอยู่แล้ววะเลือดก็งามงามได้บ่เอาเลือดนะ
ลาบเลือดบ่
โดยลาบเลือดนะ ลาบเลือดคักๆคิดยากแต่โดนนะพี่น้องเอ้ยเรื่องลาบเลือด พ่อดีมันมาไกลเด้มันมาไกลเด้มันไกลโพดพี่น้องเอ้ยมันชื่ออยู่พลานผมมาฮอดพี่เนาะบ่าวเนาะ
แม่น
ชื่อตั้งแต่ผู้สิบเอ็ดโมงผมพี่น้องเอ้ยมาฮอดพี่บ่ายสองบ่ายสามเลย
เพราะข่อยว่าเจ้าเล่นรถธรรมดาเลยเนาะ
ฮะ
เล่นรถพึกแค่ว่า ทำคือข่อยนะ หัว ท่านฮอดดอกปาน
เด้อ ฮะ
สามสี่โมงพุ่นได้จึงฮอด
คอยบิดร้อยบิดร้อยเลยได้บ่าวเอ้ย
ว้า
รถมีสำใดคอยเหยียบฉันแม่นรถ บ่ย่านนะ เนี่ยคือชินเลยเด้ชินเลยเด้
เนาะ
มันนี่เลย
ข่อยบ่ได้แล้วข่อย
ย่านบ่เจ้า
ย่านนะขี่ไว้บ่ได้
ไปหาอยู่ว่ายิงปูยิงป่านะบ่ไป บ่ได้เข้าป่าบ่ชั่วมื้อนี่ไปหาหนุ่มวายมากินอยู่บ่
บ่ได้ไป
ตายช่างเป็นแท้นี่บ่ กินข้าวอิ่มไปบ่
บ่ได้ไป ฮะ
<laughs> อิ่มไปบ่
โอ้
<laughs>
จังว่าเนาะฟังก่อนเนาะ
โดยมันปวดได้เดี๋ยวนี้ได้บ่ดี
ได้อืมแล้วจังบ่ได้จังว่ากันใหม่เนาะ
โดย
ปีใหม่เด้เกะ ปีใหม่เฮาก็หยุดหันว่าเบิ่งก่อน กินปีใหม่เดี๋ยวปีใหม่นะ
โดย
มันต้องฉลอง
เอาปีใหม่กับกลับมาบ่แรงมื้ออื่นนี่แหละเนาะโดย
หยัง เนาะ
เอาโอเคพี่น้องพักเบรกๆก่อนหน่อยนึงเนาะ โดยเดี๋ยวรอเฮ็ด สีงามคักกะหลีเนาะบ่าวเนาะ
แม่น
สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยมาต่อกันเลยบัดทีนี้บ่ซับเลือดใช่บ่ว่าบ่เอาเลือดใช่คือลาบเนื้อบ่ ในเลือดนะพี่น้องเอ้ยคักกะหลีเนาะ
เฮาเฮาอันว่า เอาคนไข้บีบบีบแบบ
คั่นบ่
พันใส่บ่ได้
โอ้บีบมันแตกเนาะแตกพอดีสำลานี่เนาะ
แม่น
ใส่ป้าเห็นอันว่าอันอ้ายบิสเตอร์นวลเพิ่นกิน กินเป็นก้อนได้เบาให้เรากินน่ะ
อืม
บิสเตอร์นวลเรากินคักกะหลียอมรับอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
หรือว่า หรือว่าซอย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 ใส่หรือบ่
ซอยๆใส่เลยก็ได้บ่บ่แต่ว่าให้ว่าขั้นคือจะเว้าได้คักกลัวเจ้าใบมะกรูดมาอยู่บ่นี่
อ่าบ่ มาครบเบิด
โอเค
เตรียมครบเบิดเลยนะ
โดย เอาพี่น้องเอ้ยเนาะแม่นี่นี่ก็สงสัย เห็นไปหาผู้บ่าวเลยพี่น้องเอ้ย เห็นชงนั่นบ่ใช่ดอก
แม่น
ผัวไปหาแต่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานดอกว่าแต่เมียอันว่าอยู่เฮือน บ่ได้ไปไสดอกว่าซั่นว่า
บ่มีนะไอ้บ้านเฮาบ่ยังบ่ทันมีนะว่า
บ่มีบ่
บ่
อยู่ว่า
บ่ทันมีดอก
เพราะว่ามานี่บ่ได้บอกเพิ่นได้บ่าวไอ้บ่ถึงแล้วก็ได้เฮาบ่ได้บอกเราได้
เออ
เฮาบ่ได้บอกเราได้เฮาบ่ได้แจ้งเราได้ว่าเฮาสิมานี่น่ะ เจ้าแม่นเจ้าว่าบ่บ่ได้สงสัยจังหยังบ่อยู่เฮือนฮะ
บ่บ่ข่อยเบิ่งก็บ่ได้ผิดบ่ได้บ่ได้ผิดน้ำหูน้ำตานะบ่ได้เห็นบ่ได้สังเกต
บ่ได้บ่ได้ผิดสังเกตบ่
แบบเออ แต่ว่ามานี่ของนั้น อยู่กับลูกถอนเนาะงอมแงมเนาะ
โดย
ข่อยเบิ่ง
บ่ได้ผิดสังเกตแล้วว่า
โอ้ยเนาะ
เห็นว่าแต่ว่า ผิดสังคมสังเกต
เขา เห็นลูกเห็นหลานอยู่เฮือนอยู่ซ่านกับ มันก็คำว่ามันมีไปซั่นมันก็ต่างแล้วนะ
ต่างกันบ่
ต่างโลดเรื่องคนนะเออ
<laughs> โยเจ้าไปหายิงแต่ปูแต่ปลา
บ่เห็นจักโลดนะ
จักก็ได้ติ
เออมันก็แปลกอยู่เนาะ
เออ อ่าพี่น้องไอ้สิ้นใช่มันงามคักงามในเฮ็ดส้มนี่ก็ว่าว่าอยากเฮ็ดส้มไหมบ่
แปลกกัน สิเฮ็ดอยู่
เฮ็ดเป็นอยู่บ่ส้ม
อ่าตัวแม่นแนวแนวมันนั่นน่ะ
ผักมุนๆเนาะบ่เนาะตำกระเทียมอันนี้ใช่เนาะ
แม่น แม่น
เออ อยากได้พี่น้องเฮ็ดส้มเฮ็ดส้ม อาซีนนี่ผักมุนๆได้มาอันว่า
เฮ็ดชมมันก็ชุดมันข่อยนั่นเนาะ
อ่าๆ
ตะกี้ข่อยก็
ใบตองกล้วยนะว่าใบตองกล้วยก็มีเด้
แม่น ตะกี้ข่อยก็เป็น เชฟเฮ็ดอันว่านี่คือกันนะ
โดย เฮ็ดทิมไว้จักห่อสองห่อนี่นะพอได้อันว่า ปั่นปีใหม่นี่ สมงัวพี่น้องเอ้ยเอาโจ๊ะๆก่อนพี่น้องเนาะอันนี้ก็คือ อ่า ไอ้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากเงินมาให้ลุง ซื้อในอยู่ในกินอ่าปีใหม่ว่าซั่นว่าพอได้ อ่าของ อยากของกินให้ร้าน กินแน่น้องเนเน่กินแน่เพิ่นเพิ่นว่าขอบคุณขอบใจอ้ายเพิ่นในไลน์พี่น้องเอ้ยเนาะอ้ายฮักลุงนี่แหละ
นะ อืมดีมีแฮง
แล้วก็ ฝากเงินมาให้ทางลุงไปซื้อสีให้เฮือนแม่ อ่าน้องพรหรือว่าสาวมอนเฮาแหละพี่น้องเอ้ยให้เพิ่นทาสีเฮือน ปีใหม่แล้วก็บ่รู้ว่าอ้ายสิเอาหยังให้เจ้าแล้วว่า ฝากเงินไปให้พอได้ซื้ออยู่ซื้อกินเด้อว่าซั่นว่า พอได้ ให้ ลูกให้เมียให้พี่น้องหั้นแหละพี่น้องเอ้ยซื้อลุงซื้อมานี่บ่ได้กินผู้เดียวนะ บ่แม่นหยังไดไผก็ได้กินพี่น้องลุงได้กินเบิดไผ อ่า ซื้อมาให้ลุงนี่ลุงบอกไว้เลยว่าได้บุญได้กุศลหลายเพราะลุงเพื่อแพร่พลึกอีหลีเนาะเรื่องกินเรื่องอยากนี่เนาะบ่าวเนาะ
เออก็เขาพูดว่าโอ้ปีใหม่นี่มาต้อน มากินลาบซีนอยู่แล้วลุงเพิ่นต้องซื้อซีนมากินแน่ๆว่ะ
มากับแม่นอีหลีว่าติ
ทำไมบัด กริ๊งริงไม่เนี่ยโอ้ แม่นละบัดนี้ว่ะ
โดย อ่าโอเคโทรหาแม่น้องนี่ก่อนพี่น้องเอ้ย เป็นไงบ่าวครับบ่
ลอย
แซ่บ
แซ่บดีว่ะ
มามามาพี่น้องเอ้ยลาบซีนงัวใส่เลือดมานี่ เอามาได้พี่น้องเอ้ยมากินข้าวกินน้ำนำกันยามแลงๆ ข้าวเช้าข้าวเที่ยงอยู่นำกันเลยข้าวแลงอยู่นี่
สีมือยังบ่ตกเลยสีมือเนาะ
ฮะ
สีมือยังบ่ตกแบ บเก่าเนาะ อืม อร่อย แซ่บ
ผัก
เห็นอ้ายนี่เรากิน พอดี สาม ห้าสิบจานบ่เรากิน เบิด
ไป
ไอ้คนไทยน่ะ อ้าวคนนี้เลย
ข้าวเหนียวโพดว่าไม่ตู้เฮ็ด
โอ้
หนึ่งไอสุดตัว มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อมามามา
อืม
กินของกันกับบอดี้สองคน เป็นนี่ก็โทรหาแล้ว ออกไปตลาด ไปรับหลานสาวไปรับน้องเอเบลน้องเปลว นะ จักแมนบูนี่ บ่าวไอ้มึงเนี่ยของเขา
อืม เอาเนาะ
อืม
อ่า น้ำซุปมันกับข้าวเนาะ
พอดีป่ะ
เยี่ยม
อืม เบิ่ง มาพี่น้องมา
กินข้าวง่ายครับ จัก สองสามคำนุ่มเลย เจ้าวันว่า กินลาบกินก้อยจะมี จะมีแนวอันว่านั่นหรอวะ จะมีจะมีไฟเบอร์อ่ำบ่
บ่มี
จะเบิ่งยังบ่เจ้าชื่อชื่อมากินแน่
เอาข่อยบ่อยู่หรอกสำนึก
หืม
เอาข่อยบ่อยู่อ่ะ <laughs> เอาแล้ว เนาะเพิ่นนี่ก็ได้
ไฟเบอร์บ่
โดย
กินได้กันอย่างมันมีวิตามินในร่างกายเลยเนาะกินได้มันจะ กินได้ล้างออกมัน มันก็มีวิตามินมันก็จ่อยขึ้นเอานะ กินแล้ว อย่าง กินลาบให้มันมีความอ้วน เขาว่าเฮาแบบเฮาอยู่ธรรมชาติเนาะ ขายเครื่องขายของมาอยู่ในเมืองในน้ำแม่นว่าเฮาต้องกินนะเฮาต้องบักครับ ล้างสารพิษเอาเนาะ
โดย
อันนี้ กินแล้วเฮา ออกกำลังกายอยู่เด้เฮาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานไปหันไปนี่อยู่มันก็ ส่วนตัวเฮาก็อืม
พอพาน
ธรรมดา
บ่ตุ้ยไปไหนมันบ่
อืม บ่อืดบ่หยังนะ
อืม มามาพี่น้องเลย สุด มาเด้อทีมงานเนี่ย อ่า มาบุญมาบุญบ้านป้าเพิ่นยากเยอะบ่ดีเลยเนาะ
เนาะ
ยากอยู่หรอยากอยู่เลยดึงเดี๋ยว นี่ โอ้ อยากถึงเลยพี่น้องแบบนี้
บ่ได้เห็นหน้าเห็นตาเราแต่หึงนะ
อืม
มา
สุดยอด
มาเฮ็ดอะไรเราเรา เราลงมาเราบ่ได้ซื้อ ให้กินบ่เนาะ
บ่ ไม่ชื่อ
บ่บุญนะ
แม่น
อืม
มันเป็นเห็ดกินเหรอ
อืม ชื่อมาก็โทรบอกก็ได้ดอกค่อยไปเฮ็ดให้กินดอก
เนาะ
อืมบ่ยาก เอาไปได้ มักไปได้ สูตรได้
เป็นว่าวายสามพันลงมาฮอดยังเห็นฮอดอยู่ลาบแล้วพอดีเนี่ย เอาไม่บาปไปเทียม ลุงเดือด
เบอร์โทรอันเก่านั่นแหละ
เลย
หนึ่งสองสองคือเก่าเนี่ย
หนึ่งสองสองเนาะ
แม่น
เครื่องในนี่ลวกเด้อพี่น้องเด้อเครื่องในนี่
อืมอันนี้ มันเห็นมาเนี่ย เลือดเนาะ มันปรุงถูกดีแล้วนี่มันมืออาชีพ มันเห็น มันคือบ้านเขาเห็นบ่ได้แหละ บ้านเราก็
นี่
แม่น
เดือดแต่เดือดได้น้ำมันออกไปแล้ว
คักดีนี่เพิ่นเฮ็ด
มาเพื่อนมาบ่มีกินข้าวจะดีเลย พักไหม
ปีใหม่เนาะ
อืม
ปีใหม่ต้องอันว่าจำจัดพวก เอานี่กินกินตัวนี้เข้าไปเนาะ
โดย
ลองเมืองปีใหม่มันสิ
อืม ขอยันว่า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 ได้ป่ะ
อืม เอางานแล้วบัดเนาะ
เออ
เขาบอกอยู่ แต่ท่านะเขาบอกอยู่
ยันอยู่แล้วป่ะไว้ก่อนว่ะ
อืม
ยันอยู่แล้วก่อน
อ่า
โอ้ย
เขาบอกไม่ท่านะเขาบอก คำเขาเจ้าเผินนะในควรนับกับคู่เนาะ
คำใหญ่พอบอก
เออเจ้ากิน หาหกคำนี่แหละ
อ่ะ
กินนี่ อ่า
แต่เบิดเครื่องทิพย์เลยเขา หาหกคำกัน
โอ้ย ธรรมดาแล้ว แต่ว่า
โคตรโพพี่น้องเลย ไม่ขอจังหวะเลย ถ้าเจ้าเฮ็ดขายเนี่ยอยู่เลิกไปไหนข่อยก็เข้าน้ำเข้าไปซื้อกิน
แม่น
อยู่เลิกไปไหนกัน แซ่บไปดิ
จะเปิดอันค่าให้วะ
ฮะ
เปิดอันค่าให้ก่อนวะ
เอาเงินที่เปิดป่ะ
ฮะ
เอาเงินที่เปิด
ก็ถือเลขผมยังบ่เนี่ย
อืม จังหวะตัว
ถือได้บ่ถือดิ
มาพี่น้องเลย
คือกันว่า หมู่เพื่อนนั่น อาจารย์เตียงเนาะข้างเนาะ
โดย อืม
มีห้าง ต้องห้างกับเขาแน่เนาะเราเห็นหมดเนาะ ห้างอาจารย์เตียงมันสุดยอด
แต่ว่า มันมีแต่บ้านเฮา
อืม
มีแต่บ้านเฮามันมีทางผ่านหลายบ้านนั่นคักอยู่
บ่บ้านเฮาก็เขาก็สิมักกินค่ำคืน อ่าบ้านเฮาก็หมูกระหมูกระทะแน่ค่ะ
อืม
อืม
เขากินอยู่แต่เขาบ่ได้กินซุมื้อเลยเปล่า
อ่า มีงูน้อยเกือบตมเกือบหยังแน่
อืม เนาะ
เออมีผู้สาวน้อยจ้อนชิ้นแล่นน้ำเนี่ย อืมเอาบ่ได้เนาะ
<laughs> โดย
เอาก็เขียน ป้ายเขียนหยังไงนะ
อืมอืม
เมียนแล้วบอก
สุดละพี่น้องเลย
โอ้ปีใหม่ ทำไปเลยเนาะแป้งแป้งเลย
บุญขอบคุณทั้งอ้ายเพิ่นหลายๆเพิ่นฝากเงินมาให้ซื้อ ยังอยู่ในกิน อิ่มคักอิ่มแน่มีแต่สิแบ่งมื้อให้ผู้เฒ่าแล้วบาดนี้ น้ำบ่าวเนาะ เอาอิ่มนะบ่าวเอาอิ่มอิ่มนะ ไปหายิงอยู่ว่าปูปลาน้ำน้ำได้อยู่บ่
ก็พอได้กิน
อืม พอได้เสียไปวันการเมืองเลยเนาะ
แม่ นี่นั่นเฮ็ดทางให้ทิ้งอยู่รวดอยู่
ก็
อืม
หม้อได้บ่ เพิ่นเช็ดเดือนใด
เป็นหายายดินได้อย่างน้ำแนมเนี่ย
อืม
อืม
หม้อเลยเนาะ
อืม ดีอยู่คอยก็ได้เอาที่ได้เขา
โดย
ทั้งได้ก็ที่ได้นะครับเหิงเหิงไปเหิงเจอมันได้
บ่มีเงินมันบ่
อืมเท่าไรเท่านี้ครับ
เดือนหนึ่งใช้เพิ่นเก็บน่ะ
เพื่อนละล้าน
เดือนละเดือนเดือนหนึ่งพันห้าร้อยบาทเนาะ
แม่ แม่ เพราะว่า
โอ้ตายขอโทษ
เขาก็เขานำจำปาก็ ขายใช้หนี้ใช้ชีนน้ำเลยเนาะ บิดหนี้บิดชีนมันก็สาธุแหละ
คักคดีทั้งบ่าวเนาะ อุ้ยโอเคพี่น้องเอ้ยเอา ทีมอะไรลุงมาไว้นะขอบคุณขอบคุณในไลน์พี่น้องอยู่ดีมีแห้งขอบคุณขอบใจอ้ายเพิ่นหลายเด้อที่ฝากเงินมาให้น้องไว้น้องซื้อให้อยู่ได้กินมาเลี้ยง ผู้เฒ่าตานายอ่าสิแบ่งไปให้เพิ่น เอา ขอให้อ้ายได้บุญได้กุศลในไลน์
แม่
ขอให้ร่ำให้รวย มานี่เป็นหยังลุงลุงจังเอิ้นเบาลีมาเฮ็ดพี่น้อง เขาเอิ้นมาเฮ็ดนี่คือหนึ่งมาแหละไปแหละเพิ่นได้กินโนด คันว่าเขาซื้อไปให้เพิ่นน่ะเพิ่นนิ่งกันเฮ็ดน้ำบานเนาะ
แม่ ลูกหลานไป ให้ไปหน้าไปเวียกไปการ
โดย
เพิ่นบัดบ่เห็นหุ่งมาเพิ่มมาพามอยู่เนาะ
โดยอันนี้ใครเนี่ยเขาเฮ็ดแหละเขาแบ่งแบ่งแบ่งเป็นถุงเป็นถุงให้รถ
แม่